กลับมาพบกับตัว Gilisoft Video Editor Pro สิบห้าจุดสองศูนย์ เหมือนเดิมครับสำหรับวันนี้เราจะทำการสอนวิธีการทำภาพแนวเซนเซอร์นะครับในตัวโปรแกรม Gilisoft Video Editor Pro สิบห้าจุดสองศูนย์ นั่นเองครับเป็นไงติดตามรับชมคลิปนี้กันเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกก็คือเปิดโปรแกรมขึ้นมาตามปกติครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ Toolkit นะครับ แล้วกด Filter มา มันก็จะเข้าสู่หน้าต่างตรงนี้แหละนะครับผม เสร็จแล้วครับเราก็ไปกด Add File ครับ เลือกไฟล์ของเราตามที่ต้องการครับ ผมก็เลือกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นภาพนี้นะครับ ต่อมาครับเราก็มาที่ตัว Effect นะครับ แล้วก็เลือกนะครับเป็นตัวที่ชื่อว่า Mosaic นะครับ เลื่อนลงมานะครับ มันจะเขียนว่า Mosaic ตรงนี้นะครับ Mosaic นะฮะนะครับ กดลงไปครับ เครื่องหมายถูกหน้าตัว Mosaic ลงไปอย่างนี้นะครับ ปุ๊บ มันก็จะเป็นภาพเซ็นเซอร์ให้ลักษณะอย่างนี้นะครับ โอเคครับ และนี่ก็คือวิธีการทำภาพแนวเซ็นเซอร์ในตัวโปรแกรม Gilisoft Video Editor Pro สิบห้าจุดสองศูนย์ เองครับ พบกันใหม่สำหรับคราวหน้า สวัสดีครับ